สวัสดีครับเพื่อนๆทางออนไลน์ทุกท่านครับ วันนี้ลุงอเนกมีชุดเด็กมาฝากครับ นี่ครับเป็นชุดสุดพรีเมียมครับโลโก้วอบแวบวอบแวบครับ ด้านในเป็นสินค้าสุดพรีเมียมจากโรงงานลุงอเนกขนมหวานเมืองเพชรครับ ขนมมงคลพรีเมียม ขนมหม้อแกงกระปุกและน้ำผลไม้ นี่ครับพรีเมียมสุดๆกำไรผมได้ไม่มากครับ แต่ผมอยากได้ใจครับ ราคาพิเศษ สั่งเข้ามาครับ พร้อมส่ง แน่นอนชุดพิเศษใจแลกใจครับทุกท่านครับ แล้วพบกัน บ๊ายบาย